สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กับเกมนอนสู้ผีกันนะคะ อันนี้คือหน้าปกของเกม ไม่ใช่สิ อันนี้ก็คือหน้าเกมเริ่มต้นนะคะ เอาละ อืมอันนี้ไม่ได้จะมารีวิวนะ แต่มา เล่นเฉยๆนะ คือไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะก็เลยเล่นเฉยๆนะ อ่ะ อย่างแรกเลย เราว่าเราเข้าแผนดีกว่า แผนที่น้ำแข็งหิมะ เครื่องบินมาตลอดเลยนะยะเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง วายตายแล้วฉันปวดฉี่อีกแล้วอ่ะแก อ่ะ ไปต่อกันเลยจ้ะ ฉันไม่ชอบยัน โอ้ฉันว่าฉันจะ เลือกห้องสักใดห้องหนึ่ง โอ้เพื่อน ฉันว่าห้องนั้นไม่น่าจะโอเคนะ เฮ้ยฉันจะเลือกห้องนี้นี่แหละ เพราะว่ามันสามารถซ่อมประตูของฉันได้ อ้ายตายแล้วสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ อุ๊ย มีผู้ชายมานอนด้วยแก โอ้ อุ๊ยฉันชอบเขาอ่ะดู ผู้ชาย ว้าว อ่ะ ก่อนอื่น เออ สี่สิบเอ็ดสิบหกสิบแปดยี่สิบ หกแปดหนึ่งสองสามไปฉลามขึ้นบก อ่า ซื้อไปเลยค่ะ รวย อุ๊ยตายแล้วเขาหล่อมากเลยแก ฉันชอบเขามาก โอ้โห ไวมากเลย เดี๋ยวฉันดูก่อนนะ โอ้ กล่องวิเศษ กล่องแมว ซื้อไป นี่ โอ้ my god ฉันรักสิ่งนี้มากเลยแก ดูเขาสิ ไม่ใช่เขาคนนี้นะ แต่มันคือไอติม เพราะว่ามันอร่อยจนเปิดเงินมาให้ฉัน ขอหน่อยแล้วกันนะ คือแผนนี้ไม่ใช่ดิ แผนที่นี้มันมีดีอย่างหนึ่ง คือ คนตายเราสามารถขโมยของของเขาได้ อืม อืม โอ้ my god อุ๊ยดูเขาสิเขาอัพตามฉันด้วยแก ฉันรักเขา อ่ะ อัพ ปาไปสองชั่วโมงค่ะ ตัดภาพไปตอนอันนี้ มันถึงเลเวลอันนั้นแล้วกันนะ อ่ะ ไปตัดภาพ เออ แกคือฉันมีเรื่องจะมาบอก ทำไมเขามันน้อยกว่าฉันน่ะ อัพ อัพ ผีมาตีประตูฉันงั้นเหรอ ไม่มีทาง เธอต้องลาออกจากประตูฉัน ไปเลย ชิวๆ เฮ้ย โอ้ สีนี้สบายตาขึ้นกว่าเดิม โอ้โห ฉันไปไกลกว่าเขาแล้วนะเนี่ย เออ เออ เลเวลสี่ อือฮะ นี่มันมาถึงไหนแล้วนะคะคุณ คุณยังใช้เจ้าไม้กวาดโง่ๆนี้อีกเหรอคะ What? เอาล่ะค่ะ เออ หนึ่งสอง โอ้โห คนใช้ไม้กวาดโง่ๆ โอ้ ตายไปสามคนเลยเพราะใช้ไม้กวาดแบบนั้นอ่ะ อัพ เงินไม่พอ ใช้ประตูเหล็กกล้าสาม เออ ก็ได้วะ เดี๋ยวกูรอก่อน อ่ะ เอาละค่ะ โทษที พอดีอิ่มไปหน่อยก็เลย อ่ะ ว้าว ฉันจะอัพเขาที่ไหม อีสองพันพออยู่นะ เดี๋ยวฉันลองเงินเปิดมาก่อน ฉันอยากอัปเกรดสิ่งนี้ เพราะว่าดูเหรียญนี่สิ ช่างสวยจริงๆ อัพ กี่ โอ้ ห้าเลยเหรอ ห้าเลยเหรอพี่ คงต้องซื้อมาเยอะหน่อยนะ ฮึบ ฮึบ โอ้โห ซื้อมาเต็มบ้าน ตาย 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 yes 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 oh my god เยี่ยม จบแต่เพียงเท่านี้แหละค่ะ บ๊ายบายนะคะ